มีข่าวออกมาจากแอฟริกาใต้ว่าหมอของเขานะครับได้พบเจอพันธุ์ใหม่ของโควิด สิบเก้า โดยที่เขาบอกว่าพันธุ์อันเนี้ยติดเร็วขึ้น มันเข้ามาติดเชื้อเซลล์ของมนุษย์เนี่ยยิ่งเร็วขึ้นอีกเร็วกว่าเดลต้าคนก็กลัวกันทั่วโลกปั่นป่วนกันทั่วโลกโลกปั่นป่วนอีกแล้ว อังกฤษนะครับได้ตัดสินใจปิดประเทศนะครับ ให้คนจาก แอฟริกาใต้นะครับหรือสายการบินไม่เข้า ซี เอ็น เอ็น Fox ยู เอส เอ Today Bangkok Post ทุกสำนักรายงานรายงานข่าวอันเดียวกัน โควิดใหม่มาอีกแล้วโควิดใหม่มาอีกแล้ว กลัวกันทั้งทั่วโลก เพราะว่าอะไรครับ มีข่าวออกมาจากแอฟริกาใต้ ว่าหมอของเขานะครับได้พบเจอนะครับ พันธุ์ใหม่ของโควิด สิบเก้า นะครับโดยที่เขาบอกว่าพันธุ์อันเนี้ย ติดเร็วขึ้นติดเร็วขึ้น ก็อยากให้เข้าใจนะครับว่าเวลาเขาบอกว่าติดเร็วขึ้นเนี่ยแปลว่าอะไร ที่เราเรียกโคโรนาไวรัสว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยก็แปลว่าโคโรนาเนี่ยคือภาษาสเปนสำหรับมงกุฎ crown crown นะครับ ในตัวเซลล์ของโคโรนาไวรัสเนี่ยมันจะมี คล้ายกับ crown อะ ที่เป็นสิ่งที่มาเกาะนะครับกับเซลล์ มนุษย์ของเรา ทำให้เราไม่สบายและติดเชื้อ crown แรกหรือโคโรนาไวรัสแรกก็มาจากวูหัน แล้วก็มารุนแรงกันอีกทีตอนเดลต้า แล้วตอนนี้ก็บอกมีอันใหม่ ที่มงกุฎอันเนี้ย มันเข้ามาติด เชื้อเซลล์ของมนุษย์เนี่ยยิ่งเร็วขึ้นอีกเร็วกว่าเดลต้า คนก็กลัวกันทั่วโลก ปั่นป่วนกันทั่วโลก ว่ามันกลายพันธุ์อีกแล้วเหรอ ถ้ากลับไปดู Facebook ผมดีๆนะครับ ตั้งแต่ปีนึงที่ผมพูดเรื่องโคโรนาไวรัสเนี่ย ไม่น่าแปลกใจเลย ไม่น่าตื่นตัวเลย ไม่น่าตื่นตระหนกไม่น่ากลัวเลยเพราะอะไร มันเป็นธรรมชาตินี่ผมได้ข้อมูลจากหมอหลายคน ผมทำ research ใน Google ผมหาข้อมูลผมหาข้อมูล เพื่อหวังว่าจะได้มาอธิบายทุกคนฟังอย่างเต็มที่ หน้าที่ของไวรัส หรือเชื้อโรคอันนี้คืออะไร คือกลายพันธุ์ให้เร็ว เพื่อจะได้หนีนะครับวิธีป้องกันของมนุษย์เพราะอะไรเพราะเขาอยากมีชีวิตอยู่ ไวรัสคือสิ่งที่มีชีวิต แต่ไวรัสอันเนี้ย โคโรนาไวรัสเนี่ยเขามีความจำเป็น ที่ต้องใช้พวกเราเนี่ยแหละ เป็นคนต้อนรับเขามาในร่างกายเรา ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากฆ่าเราเร็วนะ เพราะว่าถ้าเขาฆ่าเราเร็วเนี่ยเขาก็จะอยู่กับมนุษย์ไม่ได้จับจุดอันนี้ถูกไหมครับ และเขาจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อให้ติดเร็วขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เราตายเร็วขึ้น คราวนี้สิ่งที่คนกำลังกลัวอยู่ตอนนี้ก็คือว่ามีแพทย์จากอังกฤษบอกมาว่ายังไม่แน่ใจ ว่าวัคซีนที่เพิ่งฉีดกันไปเนี่ยจะมาป้องกันอันนี้หรือเปล่า ไม่มีใครตอบได้ครับ ครับแต่ถ้าเราดูจากประสบการณ์ของเดลต้าจากวูหันเนี่ย เดลต้าเนี่ยชัดเจนติดง่ายขึ้น แต่ถ้าดูจากเลขคนตายนะครับ จากวิทยาศาสตร์ที่เราได้อยู่กันมาตั้งเกือบปีครึ่ง กับวัคซีนที่เราฉีดเข้าไปกับการที่คนดูแลสุขภาพมากขึ้น กับการที่เราได้มี new normal เดลต้าเนี่ยติดเร็วกว่าแต่ชัดเจนไหมครับคนตายน้อยกว่าวูฮั่น ผมก็เชื่อเลย งั้นกลายพันธุ์ใหม่ที่มาจากแอฟริกาใต้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดลต้า คือคงทำให้เราติดง่ายขึ้นแต่ก็เหมือนกันครับคงตายยากขึ้น ดูจากประวัติศาสตร์ครับดูจากเลขอย่าดูจากความกลัวความตื่นตระหนก ความไม่หาข้อมูล ครั้งหนึ่งในโลกเราเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า Spanish flu ไข้หวัดใหญ่ที่มาจากสเปน วันนี้ร้อยกว่าปีแล้วนะครับเราก็ยังมีไข้หวัดใหญ่กับสเปนอยู่ดี นะครับกลายเป็น เอช วัน เอ็น วัน เนี่ย แต่อะไรครับไข้หวัดใหญ่ก็กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยติดได้ง่าย แล้วเราต้องฉีดวัคซีนทุกปี นะครับแต่อะไรคนก็มีความรู้มากขึ้นเราก็ตายน้อยลงจากการที่เคยมี ไข้หวัดใหญ่สเปนหรือ เอช วัน เอ็น วัน เราต้องรับสักทีแล้วครับ กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยที่แล้วผมเนี่ยดีใจนะ ว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเลย ของไวรัสแต่แหม นักข่าว รัฐบาล ชอบมาทำให้พวกเรากลัว แล้วพวกเราก็กลัวกันไปหมดเลยมันก็อยู่ในห้องมืดอ่ะไม่ยอมหาไฟงั้นผมวันนี้ผมจะมาแชร์ไฟให้ทุกคนฟัง ไม่ต้องกลัว มันเป็นธรรมชาติของไวรัสถ้าผมพูดผิดอันนี้นะ ขอให้หมอสักคนหนึ่งออกมาเถียงกับผมสิเพราะเชื่อว่าหมอทุกคนจะเห็นด้วยกับผมเพราะมันธรรมชาติ ไวรัสต้องกลายพันธุ์เพื่อจะให้ติดง่ายเขาจะได้มีชีวิตอยู่ได้แต่ในการติดเนี่ยเขาไม่อยากให้เราตายหรอก แต่แน่นอนถ้าภูมิคุ้มกันคุณไม่ดีคุณแก่คุณไม่ฉีดวัคซีน คุณไม่ดูแลภูมิคุ้มกันให้ดีไม่นอนหลับ เป็นไข้หวัดใหญ่ก็ตายครับผมคิดว่าโคโรนาไวรัสที่เรากลัวกันมาสองปีแล้วเนี่ย กำลังจะเริ่มเป็นอย่าง ไข้หวัดใหญ่สเปนแล้ว ก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนมันจะอยู่กับเราไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบปีเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะก็แปลว่าอะไรใช่คนอาจจะติดง่ายขึ้นแต่ชัดเจนว่าคนจะตายน้อยลงดูจากวูหันมา เดลต้านะ เราไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นตระหนก ท่านประยุทธ์ครับฝากด้วยความ เป็นห่วงเป็นใยสำหรับประเทศชาตินะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องปิดประเทศชาติแล้วนะอย่าปิดครับขอร้อง นะประเทศไทยกำลังจะฟื้น เศรษฐกิจกำลังจะกลับ คนจนกำลังจะมีกิน สร้างมาตรการอย่างที่สร้างอยู่นะครับสำคัญที่สุดคืออะไร นะครับหน้ากาก นะหน้ากากหน้ากากหน้ากากใส่กันเอาไว้ใส่กันเอาไว้นะครับ ล้างมือ social distancing แล้วถึงวันนี้เขายังไม่รู้ ว่าวัคซีนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยจะช่วยป้องกัน จากกลายพันธุ์ใหม่อันนี้หรือเปล่า ก็หมายความคุณไม่ควรจะไปฉีด นะก็เหมือนกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่อะเราฉีดกันทุกปี นะผมกำลังจะไปอเมริกานะเดือนธันวาเนี้ย นะครับผมก็จะไปฉีด booster เพราะมันหกเดือนแล้วเพื่ออะไร เพราะผมชัดเจนมากวัคซีนไม่ได้การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าจะให้ผมไม่ติดโคโรนาไวรัสแล้วก็ยิ่ง พันธุ์ใหม่นี่ก็ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เลยแต่ผมเชื่อ วัคซีนทำอะไรครับ วัคซีนทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้นนอนหลับทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้น กินดีทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้น ออกกำลังกายทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้น งั้นยาที่ดีที่สุดเนี่ยคืออะไรก็ได้ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันคุณเพิ่มขึ้น ภูมิคุ้มกันคุณเยอะภูมิคุ้มกันคุณดีไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับจะมีกลายพันธุ์อะไรขึ้นมา ก็ฝากคนหน่อยนะครับ กลัวไปก็แค่นั้น กลัวไปก็แค่นั้น ตื่นตระหนกก็แค่นั้น นะ อย่าปิดประเทศ อย่ากลัว นะ เราต้องมองความกลัวเผชิญหน้ากับมันเลยแล้วบอกเลยเราจะไม่กลัวเพราะเราทำสิ่งที่ถูกต้อง แฟรงคลินเดลานอร์โรสเวลต์เคยพูดเอาไว้ สิ่งที่เราควรจะกลัวที่สุดคือความกลัวก็อย่ากลัวหาข้อมูลใครไม่เชื่อผม ไม่ฟังผมไม่เป็นไรไปหาข้อมูลครับขอร้องนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับอย่าตื่นตระหนกรัฐบาลห้าม ขอฟันธงนี้ปิดประเทศอีกไม่เอาแล้วสวัสดีครับ